สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoPulse ช่องที่พร้อมนำเสนอรีวิวรถยนต์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ วันนี้เราขอพาคุณมาทำความรู้จักกับ Royal Thai Line รถยนต์ที่ได้รับการออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน พร้อมทั้งมาพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยสำหรับปี 2025 หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ครบครันทั้งความสะดวกสบาย ดีไซน์สวยงาม และประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมรถยนต์รุ่นนี้อาจเป็นคำตอบของคุณ Royal Thai Line รุ่นปี 2025 มีการเปลี่ยนแปลงอย่างน่าทึ่งเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ด้วยการออกแบบภายนอกที่ปรับปรุงใหม่ทั้งหมด กระจังหน้าและไฟหน้า LED ดีไซน์ทันสมัยช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับรถยนต์ได้อย่างลงตัว ไม่เพียงแต่รูปลักษณ์ที่ดูดีเท่านั้น แต่เครื่องยนต์ยังถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยมีทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร และรุ่นไฮบริดที่มีอัตราการปล่อยมลพิษต่ำ แต่ยังให้กำลังเครื่องยนต์ที่แข็งแกร่ง ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นเหมาะสำหรับการขับขี่ในทุกเส้นทาง ในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน รุ่นไฮบริดของ Royal Thai Line สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ถึง 20 กิโลเมตร ลิตรในการขับขี่จริง ขณะที่รุ่นเบนซินก็สามารถรักษาความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและการประหยัดน้ำมันได้อย่างดีเยี่ยม มาดูที่ภายในตัวรถกันบ้างห้องโดยสารของ Royal Thai Line ได้รับการออกแบบให้มีความกว้างขวางและใช้วัสดุระดับพรีเมียม เบาะนั่งที่ปรับได้หลายทิศทางมอบความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางพอสำหรับการเดินทางทั้งครอบครัว ในส่วนของเทคโนโลยีภายในมีหน้าจอ Infotainment ระบบสัมผัส รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงเสียงคุณภาพสูงที่มอบความเพลิดเพลินระหว่างการเดินทาง ด้านความปลอดภัย Royal Thai Line จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติ และกล้องรอบทิศทางที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ ในแง่ของราคา Royal Thai Line มีราคาเริ่มต้นที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณสมบัติที่ได้รับ โดยราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 1.2 ล้านบาททั้งนี้ยังสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ตามงบประมาณและความต้องการของลูกค้า หากคุณมองหารถยนต์ที่ลงตัวทั้งความสวยงาม ทันสมัยและฟังก์ชันการใช้งานที่ครอบคลุม Royal Thai Line ปี 2025 คือรถที่คุณไม่ควรพลาดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง AutoPulse เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และเราหวังว่าจะได้เจอกันในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ